เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวย บรรยากาศดีทำเลดีนะครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับแปลงนี้ ตัวบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียว สามห้องนอนครับแบบกว้างๆ สองห้องน้ำมีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับปลูกต้นไม้ปลูกสวนผลไม้ได้สบาย ระเบียงด้านหน้าก็จอดรถได้สบายๆนะครับพื้นที่เหลือจอดรถได้หลายคัน ต้นไม้เยอะร่มรื่นมีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวอยู่ในหมู่บ้านแหล่งชุมชน มีที่เหลือไว้จัดสวนหย่อมปลูกหญ้าปลูกต้นไม้กันได้ บรรยากาศดีครับรอบๆพื้นที่กว้างอาณาเขตชัดเจนมีรั้วรอบขอบชิดครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อบ้านทั้งทีนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ หลังนี้อยู่ เนินพลับหวานนะครับพัทยาพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าตารางวาจัดสรรไว้อย่างดีมีที่เหลือรอบบ้านเลยครับที่เหลือเยอะมาก ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งชุมชนใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ราคา สามล้านแปดแสนบาทครับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ๆพื้นที่เยอะๆโซนนี้ก็คุ้มๆอยู่นะครับ สนใจก็ไปดูกันได้ครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ตัวบ้านสภาพดีครับพร้อมอยู่หน้าต่างเหล็กดัด มีให้พร้อม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ